ค่ะ ชื่อนางสาวกานิกาเอลกิมัน ชื่อเล่นชื่อเจมค่ะ รับบทเป็นโซฟีในภาพยนตร์เรื่องนางฟ้าค่ะ เป็นเด็กเรียบร้อย ขี้เล่น อยากมีเพื่อนเยอะๆ ค่ะ แต่มีพ่อรับบทเป็นพี่หนึ่งชลัด ก็จะเป็นพ่อที่ห่วงลูกมาก ก็จะกีดกันไม่ค่อยให้ยุ่งกับผู้ชายอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนเป็นตัวเชื่อมโยงกับ พ่อเรากับแม่ของโน่ค่ะ เหมือนเขามีปัญหากันมาก่อนแต่เราไม่รู้ แล้วคือเราก็อยากมีเพื่อน เราก็เหมือนชอบโน่เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างนี้ พอเราไม่รู้อย่างเงี้ย ก็จะแบบพ่อก็จะมากีดกันและเหมือนพ่อรู้ว่าแม่โน่คือใคร ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง นางโชว์สามคน ก็มีพี่ตั๊ก พี่อมยิ้ม รับบทเป็นมิ้นท์แล้วก็พี่ยาย่าหญิงค่ะ พอเวลาผ่านไปต่างคนก็ต่างมาใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วมิ้นท์ในเรื่องก็มีลูก ก็เลี้ยงก้าวมา แล้วก็ก้าวก็ได้มาเป็นเพื่อนสนิทกับเรา ความรักระหว่างเพื่อน ระหว่างแม่กับลูกค่ะ เป็นครอบครัว ก็สนุกนะคะ ประสบการณ์ การใช้ชีวิตอยู่กับคนเยอะๆ การวางตัว แล้วก็การแสดงด้วยค่ะ กับพี่ตั๊กดีค่ะ พี่ตั๊กดีทุกอย่าง แต่ถ้าจะเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะดุอยู่เหมือนกัน แต่การนั้นก็เหมือนอยู่ในหน้าที่ของเขา เราก็ต้องนอบน้อมต่อผู้ใหญ่อะไรทุกคนค่ะ แล้วก็ มีน้ำใจแล้วก็เชื่อฟัง พี่หนึ่งคอยสอนตลอดค่ะ แบบเวลาเข้าฉากด้วยกัน พี่หนึ่งก็จะเนี่ยเจมต้องใช้สายตานะแบบหลายๆอย่าง ก็เหมือนเป็นพ่อลูกไปเลย ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อยู่ที่ตัวนางโชว์ค่ะ น่าสนใจมาก เป็นมุมมองความรักระหว่างเพื่อน แล้วก็ระหว่างแม่กับลูก ค่ะ แล้วจะเป็นมุมมองอีกด้านของนางโชว์ที่เบื้องหน้าดูว่าสดใสเต้นสวยงาม แต่ เบื้องหลังของเขาก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่าที่เราเห็นกัน มีอะไรที่ลึกลงไปอีก ค่ะ ก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องนางฟ้าด้วยนะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก